วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาชมชิมแล้วก็มาช็อปกับสินค้าเกษตรอินทรีย์ของกินสบายใจหรือว่าทางด้านตลาดเขียวนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่พิกัดที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปดูบรรยากาศตลาดยามเช้าของเรากันเลยดีกว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสัมมาชีพชุมชนตำบลโนนกลางวันนี้มีอะไรแซ่บๆมาจำหน่ายบ้างคะ
ก็จะมีปลาแห้งปลาวงนะคะทำจากคนในตำบลนะคะมีปลาวง
ค่ะ นี่ ปลาวง
ค่ะ
คือปลาแบบนี้เลย
ใช่ค่ะไม่ได้ชื่อปลาวงนะคือมันเป็นวง
ค่ะ มันเป็นวงแต่ว่ามันไม่ได้ชื่อวงอันนี้มุกพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปลา
ทำมาจากปลาขาว
เขาเรียกว่าปลาอะไรเอ่ยข้างในเนี่ย
ปลาขาวค่ะ
ปลาขาวของ
มาจากเขื่อนสิรินธรค่ะ
น้ำเขื่อน เขื่อนสิรินธรปลาขาวได้ทั้งหมดกี่แผ่นคะทำเป็นวงประมาณ4วง
สี่วง50 บาทเอาใบเนี่ยค่ะติ๊บ
4วง 50 บาทนี่ค่ะมีปลาวงนะคะนี่ในราคา50บาทมีอะไรอีกบ้างคะ
ติ๊ก ถ่ายอันนี้ให้พี่น้องถ่ายวิดีโอนี่นะ
โชว์เลยโชว์เลยโชว์ผลิตภัณฑ์ของเราเลยปลาส้ม
อันนี้ก็ เป็นปลาส้มนะคะปลา
ของแซ่บของแท
ทำจากป้ลาตะเพียนค่ะ
ค่ะทำจากปลาตะเพียน
นี่ก็มาจากเขื่อนสิรินธรค่ะมาจากตำบลโนนกลางค่ะ
ค่ะ นี่ปลาวงนะคะ
ค่ะ
ทำดูแพ็กเกจดูผลิตภัณฑ์ดูสดดูใหม่นะคะดูสะอาด
ค่ะ
สามารถซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝากไปทอดต่อที่บ้านได้เลยทำเมนูทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะข้างหลังค่ะจะเป็น
อ๋อตรงไหนคะ
นี่ค่ะอันนี้พร้อมรับประทานนะคะ
อ๋ออันนี้พร้อมรับประทานเลยเพราะว่าอันนี้ทอดให้แล้ว
ค่ะ อันนี้ จะทอดแล้วก็เอาไปสลัดน้ำมันค่ะ
ค่ะ ทอดและสลัดน้ำมัน
ถุงละ 50 บาทค่ะพร้อมทานค่ะ
ค่ะถุงละ 50 บาทกินกับส้มตำแซ่บๆเนาะหรือว่าจะกินกับข้าวเหนียวอร่อยๆนะคะตรงไหนอีกเอ่ย
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ จ้ะ อันนี้ก็เป็นปลาร้าที่ทำเป็นปลาชนิดเดียวกันที่ทำปลาส้มนะคะ
ค่ะ เป็นปลาร้านะคะกระปุกละเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้กระปุกละ 100ค่ะ
100 บาทอุ้ยกระปุกใหญ่มากเลย
ค่ะทำจากปลากระแหนะคะ
ปลากระแหตัวใหญ่มากเลยนะคะ100บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
จากเขื่อนสิรินธรเหมือนกันค่ะปลา
เขื่อนสิรินธรนะคะใส่
กระแหค่ะ
กล่องใส่กระปุกแบบดีเลยนะคะถ้าใครสนใจแวะมาได้นะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ที่บอกว่ามีปลาแซบหลายวิสาหกิจชุมชนนะคะ
ค่ะ
ถ้า ไม่ได้มาที่ตลาดเขียวมีจำหน่ายที่ไหนยังไงบ้าง
จำหน่ายที่ตามเบอร์โทรนะคะ
ตามเบอร์โทรเลยฝากเลยค่ะ
099
ค่ะ
359 5466 ค่ะ คุณอำนาจนะคะ
นะคะ คุณอำนาจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับปลาตากแห้งปลาวงตากแห้งแซ่บๆขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่คนสวยจากร้านอะไรคะ
บ้านสวนยายอ๋อยค่ะ
บ้านสวนยายอ๋อยอยู่ตรงไหนบ้านสวนยายอ๋อยเล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ตำบลโพไซนะคะ
อ๋ออีกหนึ่งไมค์ค่ะพี่ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลโพไซค่ะ
ตำบลโพไซที่บ้านสวนยายอ๋อยเนี่ยยายอ๋อยมีอะไรให้ชิมให้ช็อปบ้าง
ส่วนมากจะเป็นพวกสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะมีเชอร์รี่
ค่ะ
พวก celery เราจะเอาพวกผักที่เมืองหนาวมาปลูกที่บ้านเราค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ได้เหรอคะ
จะเป็นพวก
ได้
kale
อ่า
ค่ะ sorrel ค่ะ
ค่ะ
และพันธุ์พวกพื้นบ้านเราก็จะปลูกเป็นพวกกล้วยหอมทองมะละกอฝรั่ง
ในพื้นที่กี่ไร่คะบ้านสวนยายอ๋อย
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมานี่ถ้าแบบรวมๆแล้ว10 ปีค่ะ
10 ปีเลยเหรอคะโอ้ผลผลิตอินทรีย์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะ ปลูกเหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นผลไม้
ค่ะ ค่ะ
มีผลไม้แล้วก็มีผักพื้นบ้านของเราใช่ไหมคะ
แต่ว่า เข้าใจค่ะ วันนี้เราไม่ได้เอามาค่ะ
สตรอเบอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้มันจะหนัก
ค่ะ
ถ้าวันไหนเราเอาต้นไม้เราจะไม่ได้ของพวกนี้มา
ค่ะมีทั้งต้นไม้ด้วยแล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผลไม้มีผักด้วย
ค่ะ
นะคะอย่างมีกล้วยอันนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรคะ
หอมทองปทุมค่ะ
หอมทองประทุมขายยังไงเอ่ย
ตัวนี้หวีใหญ่เราจะขาย100หวีเล็กเราขาย50ค่ะ
โหลูกใหญ่มากเลยลูกใหญ่มากๆเลย
ค่ะ มะละกอเราก็ขาย30 บาท
ลูกละ30 บาทนะอันนี้พร้อมสุกพร้อมทานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นมะเขือเทศเราก็เอาของนอก
ค่ะ
ยูเลียนฟอยค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
เราก็ขายช่อละ50 บาทค่ะ
ไปเยี่ยมชมสวนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีเปิดฟาร์มให้เยี่ยมชมอยู่
จะไม่เปิดค่ะแต่
ยังไม่เปิด
ต้องแจ้งล่วงหน้าค่ะ
แจ้งล่วงหน้าสามารถไปศึกษาแล้วก็ไปเยี่ยมชมไปถามข้อมูลได้เรื่องของการปลูกนะคะนี่ฝากร้านของเราหน่อยค่ะบ้านสวนยายอ๋อยฝากหน่อยฝากร้านหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ บ้านสวนยายอ๋อยอยู่ที่ตำบลโพไซบ้านสนามชัยนะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็คือมีไข่ที่เอาไปส่งที่กินสบายใจช็อป
เป็นไข่อะไรคะ
ไข่ไก่อารมณ์ดีค่ะ
ไข่ไก่อารมณ์ดีทุกคนนี
ค่ะ เพราะว่าจะส่งพรุ่งนี้ขึ้นส่งค่ะ
่ ค่ะ
ส่งครั้งละ20 ถาด
เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ
ไข่ไก่อารมณ์ดีไม่ธรรมดากินแล้วจะอารมณ์ดีค่ะทุกคนนี่เป็นไข่ไก่อารมณ์ดี
แล้วเราก็ทำเป็นไอ้นี่ด้วยค่ะ
นี่แปรรูปมาเป็น
แปรรูปเป็นไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้เรียบร้อยแล้วนะคะแปรรูปเป็นไข่พะโล้เรียบร้อยแล้วนะคะ
บางวันเราก็ทำสังขยาด้วย
ค่ะ
ถ้าหน้ามะม่วงเราก็ทำเป็นสังขยามะม่วง
อ่า
ค่ะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วง แต่ถ้าไข่เราเยอะๆ
ค่ะ
เหมือนตัวนี้ ถ้าเราส่งกินสบายใจช็อปเสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นไซส์เล็ก เราก็มาแปรรูปเป็นไข่
ค่ะ มาแปรรูปมาเป็นไข่พะโล้
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะน่าทานมากๆเลยไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะขอบคุณค่ะ แม่ขายอะไรยังไงบ้างสำหรับสวน จันเต็มดวง
ขายทุกอย่างในสวนมีหมดค่ะ
สวนจันเต็มดวงปลูกผักมานานหรือยังคะแม่
ผัก ผลไม้ ปลูกมานานแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปี56
ปลูกมานานแล้ว ค่ะแม่ทำนาด้วยไหมหรือว่าปลูกผักอย่างเดียว
ห้า นาก็ทำค่ะนาอินทรีย์เป็นนาโยน
นะ นาโยน
ก้า
นาโยน
เกี่ยวมือ
ค่ะ
ค่ะ
นาอินทรีย์
โยนก้าเคยเห็นไหมคะนาอินทรีย์ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ
ไม่มีปุ๋ยเคมีเลย
ไม่มีค่ะอยู่ในสวนนี่บ่มีปุ๋ยเคมีค่ะ
อย่างผักที่เอามานี่แม่เป็นผักอินทรีย์ล้วนๆเลยนะคะผักอะไรบ้างแม่
ค่ะอินทรีย์ล้วนๆค่ะ อันนี้เคลค่ะอันนี้เคล
เคลสวยมาก
อันนี้สลัดค่ะสลัด
สลัด
สลัด
สดๆเลย
ค่ะสลัดค่ะ
นี่ยัง มี
baby cos ค่ะ
อันนี้ นี่
baby cos ค่ะ
มีครอสด้วยนะคะ
แมน baby cos ค่ะ
นี่มีหลากหลายสายพันธุ์ ปลูกเยอะไหมคะแม่
ปลูก เยอะค่ะ
เยอะ
12 ไร่เนื้อที่ปลูกผักผลไม้ค่ะ
โอ้ 12 ไร่เลยเหรอ
แมน
ต้องไปเยี่ยมชมสวนแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะมีมะขามยักษ์น้ำ
มะขามยักษ์เป็นแบบไหนในรูปมีโชว์ไหมแม่ นี่มะขามยักษ์
ลูกขนาด 5 หน่วย6 หน่วยต่อโลนะคะย่ามมันฝักดิบนะคะ
ค่ะ อ๋อมะขามยักษ์เอามาทำมะขามแช่อิ่มเนาะแม่
มีอยู่ 60-70ต้น ค่ะแมนมีมะขามยักษ์มีฝรั่ง
มีหลายอย่างมากเลย มีฝรั่งกิมจู
กิมจู กิมจูนี่ก็ไอ
มีไส้ขาว มีไส้แดง
มีอันนี้
อ
หงเป่า
ไส้แดงหมดค่ะหงเป่าสือแรงแตงโม
ืม
ฝรั่งแตงโม
หงจ้วนสือ
ค่ะ
แรงทำมี่มีบวบหอมมีบักเขือยาวส้มผูค่ะ
นี่ บวบ น่าสนมากลูกใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาตอนเช้าจะเยอะมากกว่านี้ค่ะ
อ่อนๆมาตอนเช้าจะเยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เรามาสายแล้วเขาเปิดตลาดตั้งแต่ 6 โมง
ค่ะจะเริ่ม
แล้วก็มีแปรรูปเอาปลาจากสามา
เช้า นี่แม่สนใจตัวนี้ อันนี้ผลผลิตอินทรีย์นะคะมะเขือยาวเอาไปทำเมนูอะไรแซ่บคะแม่
ค่ะ ซุปไข่ทอดแซ่บแม่มากค่ะแม่น
นี่ น้ำพริกกะปิ พูดมาแล้วน้ำลายไหลพริกสดๆค่ะ
ซุปไข่ทอดแม่นค่ะ ค่ะ
มีพริกสดๆนะคะแล้วก็จะมีนี่พริกสด
ค่ะ ค่ะ
หอมแดงนะคะมีมะเขือ
หอมแดงอินทรีย์ค่ะมะเขือค่ะ
นะคะสดๆเลย
อันนี้แตงค่ะ
นี่ผักอะไรนะ
ผักตำลึงค่ะ
ตำลึง
ตำลึง
ผักตำลึงค่ะ
ไงอินทรีย์ริมรั้วของเรานะคะ
<laughs> อินทรีย์ริมรั้ว
ริมรั้วนะอินทรีย์ริมรั้วของเรานะคะ
ค่ะ
แม่ฝากร้านของเราหน่อยค่ะสวนจันทร์เต็มดวง
จันเต็มดวงค่ะค่ะอยู่บ้านคำบักอ่อน
ค่ะ
บ้านคำบักอ่อนตำบลเจียงโดม
ค่ะ
สว่างวีระวงศ์ค่ะ
นี่เลยปลูกผักผลไม้หลากหลายเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะแม่
ค่ะค่ะ แม่น
ทำไมแม่ถึงปลูกเพื่อสุขภาพคะ
ก็แต่ก่อนนี่แม่ป่วยดู
ค่ะ
เป็นโรคออดๆแอดๆแม่ก็เลยไปเข้าโครงการราชดำริน้ำเพิ่นพ.ศ.
ค่ะ
53 ของนายดวงนั่น
ค่ะ
ปลูกผักปลอดสารปลูกมาได้เลยบาด
ติดใจเลย
ค่ะ
ปลูกเองกินเองด้วย
ปลูกเองกินเองบ่ได้หาหมอเลย
แล้วก็แบ่งปัน ไม่ได้หาหมอเลยนะกินแล้วสบายใจเนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะกินแล้วสบายใจเฮาเลยออกกำลังกายนำนะค่ะอยู่กับธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ได้มาเจอเพื่อนด้วยตอนเช้า
แม่นค่ะ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะขอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือตัวแทนของกลุ่มด้วยใช่ไหมคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจงจิตสมอบ้านค่ะ
ค่ะชื่อเล่นแม่
แม่จงค่ะมัมแม่จงค่ะ
แม่จงนี่หนูต้องตามแม่ไปแล้วนะนี่หม่ำแม่จงสูตรชัยภูมินี
ค่ะ เพราะ ชัยภูมิไอ้นี้มีให้ชิมด้วยนะคะ
่ นั่นคุณแม่มีหม่ำให้ชิม
ทานเลยชิมเลยนี่
นะชิมเลยนี่ค่ะทุกคนค่ะใครอยากจะชิมหม่ำแม่จง
นี่นี่ชิมได้เลย ของหม่ำไส้กรอกแม่จะไม่มีดินประสิวเลย
อร่อยล้ำหม่ำแม่จงสะอาดปลอดภัยไร้สารกันบูด
ใช่ไม่ใส่เลยค่ะลูก
ไม่ใส่เลย เดี๋ยววันหลังหนูจะขอตามไปเก็บ
ถ้าไม่ใส่เลย
วิธีการทำหม่ำแม่จงอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ ไปดูเลยเพราะว่าเห็นในภาพแล้วโอ้โหน่าจะไปดูมากเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีการทำหม่ำแม่จงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีหม่ำใช่ไหมคะ มีรสอะไรบ้างหม่ำนี่ดั้งเดิมของเรา
ค่ะ คือ จริงๆดั้งเดิมจริงๆที่เราไปอบรมของ กรมพัฒนาชุมชน
ค่ะ
อาจารย์ให้แนะนำหม่ำ สมุนไพรก็จะมี
ค่ะ
ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ผักอะไรนะ
อ่า
หัวเสืออะไรผักแพรวอย่างนี้
ค่ะ ผักแพรวใส่เข้าไป
ก็ ค่ะก็ทำอยู่แต่ว่าจะเป็นดั้งเดิมโอเคกว่า
อืม โอ้โหคุณแม่ข้ามร้านมาเลยคุณแม่ข้ามร้านมาเลย
ค่ะ ค่ะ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 
<laughs> ได้คุณแม่ข้ามร้านมาเลย
ทานเนื้อไหมคะ
ได้ค่ะทานได้ชิมได้ค่ะ
ชิมให้แม่หน่อย ชิมให้แม่หน่อยค่ะแม่หั่นแล้วได้ค่ะ
มือหยิบเลยนะแม่ นี่หม่ำแม่จงแม่หั่นเป็นชิ้นมาให้แล้วสูตรเด็ดที่เด็ดอันนี้เราเอาไปเวฟหรือว่าเอาไปทำอะไรมา
ค่ะ ถ้าจริงๆนะถ้ามีเตาถ่าน
ค่ะ
ย่างเตาถ่านนี่จะหอมแต่ส่วนมากแม่จะใช้
ย่างเตาถ่าน
อบ
ค่ะ
แล้วก็ทอดหม้อไร้น้ำมัน
อบลมร้อนได้
ใช่ค่ะอร่อยค่ะ
ชิมแล้วนะ
ค่ะ
หอมสมุนไพรแม่ กดไลค์ให้เลยแบบแซ่บ
ค่ะ
กินกับข้าวเหนียว
ค่ะอันนี้ไส้กรอก
ค่ะ
ไส้กรอกหมูก็จะไม่ใส่ดินประสิวเลยค่ะ
อันนี้แม่โชว์ตู้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงเอาตู้มาด้วย
เพราะว่า กลัวแมลงวันกลัวฝุ่นกลัวอะไรนะคะเพราะว่า
ค่ะ อันนี้ก็ทำโชว์เลย
ถ้าเป็นไส้กรอกแม่ก็จะซีลสูญญากาศปลอดภัยไม่มีฝุ่น
ค่ะ
ค่ะ
ขายยังไงคะแม่ทีนี้
ขายอันนี้แพ็คละ50 บาท
ค่ะ
ค่ะ หม่ำก็ชิ้นละ50 บาทเหมือนกันตัวนี้
อุ้ย 50 บาทได้ตั้ง6ชิ้น
ค่ะตัวนี้ก็50
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้อบก็50ไม่คิดค่าอบค่ะ
แน่แม่บอกไม่คิดค่าอบถ้าสนใจสั่งซื้อติดต่อคุณแม่จงได้ยังไง
ค่ะ อ้าวเรามี เฟซ เพจเราก็มีอยู่ค่ะ
ค่ะบอกได้เลยค่ะ Facebook อะไรคะแม่
ค่ะ Facebook จงจิตสมอบ้านเลยค่ะค่ะ
ภาษาไทย
ค่ะ
พิมพ์เข้าไปเลย
ค่ะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
นะคะ สั่งทางออนไลน์ได้เลย
ได้ส่งออนไลน์ทั่วประเทศได้แม่ส่งอยู่
เบอร์โทรค่ะแม่เบอร์โทร
087
ค่ะ
376 4485
ค่ะ ฝากตลาดเขียวพี่บูลของเราหน่อย
คือฝากคือตลาดเขียวของเราพี่บูนนี้จะเป็นตลาดที่ ปลอดภัย
ค่ะ
ผักนี้จะอินทรีย์100% คือสินค้าที่เข้ามาตรงนี้ของเราจะเน้นความปลอดภัยเพราะว่าเราดูแลตัวเราเองแล้วก็ดูแลลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพดีทั้งลูกค้าทั้ง ผู้ประกอบการ
ทางผู้ประกอบการก็ต้องเริ่มจากเราเลยแล้วก็อยากจะให้ลูกค้ามีสุขภาพดีด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ต้องมาช็อปตอนไหนคะแม่
อ่า6:30
ค่ะ ช่วงเช้าๆเลย
ค่ะ ช่วงเช้าๆเพราะว่า ผักผลไม้เราก็จะสดๆใหม่ๆค่ะ
เราเก็บมาจากสวน
ถึงค่ะถึงเที่ยงครึ่งปลอดภัยจริงๆค่ะ
ปลอดภัยทุกวันไหนคะแม่
ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์กับตลาดเขียว
ค่ะ
กินสบายใจที่หน้าศาลหลักเมืองพิบูลมังสาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไร่สุขสำราญอินทรีย์ฟาร์มอินทรีย์ทั้งฟาร์มเลยไหมคะ
ค่ะเฮ็ดอินทรีย์ตั้งแต่ปี63พู้นล่ะมา
กี่ไร่คะ
3ไร่ค่ะ
3 ไร่ปลูกอะไรบ้าง
ค่ะ ปลูกข่าตะไคร้แล้วบาดนี้ก็บักพริก
ค่ะ
อันบักอือนี่ก็ไปส่งอันคุณมากตึกสุนีค่ะ
อ๋อเอาไปที่กินสบายใจช็อปด้วย
บาดนี้ก็ต้นหอมค่ะ
ค่ะ
ผักบัวผักชีจ้ะ
โอ้โหเยอะเลย
ค่ะ
มีแต่ผักสดๆเขียวๆทั้งนั้นเลยนี่ผักกาด
ค่ะ ค่ะผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาว
มันก็บ่งามล่ะของอินทรีย์ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ
ของอินทรีย์นี่กวางตุ้งกระจ้องบ้านเราใช่ไหมคะอันนี้แฟง
นี่ผักกาดกระจ้องดอกจ้ะมันบ่ออกดอกจ้ะ ค่ะ
ลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่20 บาทเด้จ้ะนี่
โอ้ลูกใหญ่มากเลย20
20 บาท
บาทใครจะเอฟตอนนี้บอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็10 บาทจ้ะกินเบิดเฮือนก็บ่เบิดจ้ะ
โอ้โห ลูกใหญ่จังเลยขาย10 บาทเองเหรอคะ
ค่ะนี่10 บาท
นี่ก็10 บาทมาเหมาตอนนี้ใครอยู่พิบูลมาเหมาตรงนี้เลยสบายใจเนี่ยมาตลาดเขียว
เที่ยวละคาบค่ะ ค่ะ ตะไคร้พันธุ์ขาวหยวกนี่10 บาทเลยค่ะปลูกก็ได้กินก็ได้ค่ะสำหรับให้ไปปลูกนำค่ะ
นี่เอาไปปลูกต่อก็ได้ ปลูกต่อก็ได้เอาไว้ทำกินก็ได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคที่ฟาร์มของเราไปเยี่ยมชมฟาร์มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่อันตำบลไร่ใต้ค่ะหน้าหนองบัวจ้ะ
ไร่ใต้ นาหนองบัว
จ้ะ
เนาะ
เลี้ยงตั๊กแตนพร้อมจ้ะ
มีเลี้ยงตั๊กแตนด้วยวันนี้ไม่เอาตั๊กแตนมาโชว์หรือว่าขายหมดแล้ว
ค่ะ บ่ค่ะนี่ มันบ่ทันไข่ค่ะถ้ามันบ่ไข่คือบ่ขายถ้ามันไข่นั่นคือลูกค้าสิได้กินไข่มันนำทอดืแล้วมันก็สิแซ่บค่ะ
อื ม อ ม ค่ะ
ถ้าบ่ไข่อย่าไปขายค่ะถ้าขายแล้วทอดแล้วมันสิเป็นวาวๆมันบ่มีไข่ในท้องมันสิบ่แซ่บ
ค่ะ อ๋อคัดคุณภาพให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ
ที่ฟาร์มของเราอันไหนขายดีสุด ผักยังขายดีสุดคะ
ผักหยังบ่ตะไคร้นี่ล่ะค่ะขายดีสุด <laughs> ปลูกก็ง่ายจ้ะว่าแต่เอามาเบิดโลดมื้อนี้ก็ใกล้เบิดแล้วค่ะเอามาสอบหนึ่งค่ะ
<laughs> ขายดีสุดเลยเนาะ ปลูกก็ง่าย ค่ะ โอ้ยให้เยอะด้วยมัดละเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ
ป๊าดมัดละ10 บาทโชว์หน่อยทำไมให้เยอะขนาดนี้
ค่ะ <laughs>
มัดละ10 บาทได้เยอะมากเอาไปขายต่อทำกำไรได้เลยนะคะทุกคนนี่ขายดีแล้วเขาล้างมาให้อย่างดี
ค่ะ ค่ะ
สับมาให้อย่างดีเลยฝากไร่สุขสำราญของเราหน่อยค่ะฝากเชิญหน่อยมาซื้อ
ค่ะ ค่ะอันเช้าอัน ภาคอีสานของเฮาบ่ว่าอีสานใต้อีสานเหนือให้มาส้มมาซื้อเด้อค่ะ ของอันสวนไร่สุขสำราญนี่ปลอดสารพิษ100%มีเทิงสัตว์เลี้ยงขายมีเทิงผักหญ้างางหญ้า
ค่ะ นี่
ผลไม้รากไม้บักไผ่เหี่ยวนี่ใกล้สุกแล้วค่ะ เป็นย่อยๆอยู่เดี๋ยว
บักไผ่คือผักอีหยังค่ะ
บักไฟนั่นค่ะ
อ๋อมะไฟ
มาไฟนั่นค่ะ
อ๋อบักไฟ โอเคค่ะบักไฟ
เดี๋ยวถ้ามันสุกสิถ่ายลงในโทรศัพท์ให้เบิ่งค่ะ
โอ
ว่ามันงามขนาดไหน
้ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมยมชมสวนมันจะสุกช่วงไหน
ค่ะให้มันสุกซะก่อนค่อยไปค่ะ
ช่วงเดือนไหน
ห้วยมันใกล้เล็กน้อยใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะ มันสิ
จะสุกแล้ว
ค่ะ ประมาณพฤษภาใกล้
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมชมสวนเนาะ
นั่นล่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเบอร์โทรอะไรคะ
087
ค่ะ
654 1141
ค่ะ ไล่ใต้เนาะ
ค่ะ หน้าหนองบัวจ้า
ไล่ นาหนองบัวเนาะค่ะ
ค่ะ
ไร่สุขสำราญอินทรีย์ฟาร์ม ตำบลไร่ใต้
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ หรือว่ามาเจอกันได้ที่ตลาดเขียวตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ มื้อใดบ่ยากกรีดยางก็จั่งได้มาขายค่ะ
ค่ะ
มื้อใดถึกมื้อกรีดยางก็บ่ได้มา มันเก็บผักต้องเก็บแต่ตีหนึ่งเลยค่ะกรีดยางกรีดแต่ตีหนึ่ง6
<laughs> ยากเนาะ โอ้
โมงเช้าค่อยแล้ว
ค่ะ
บ่มีเวลาเก็บผักค่ะ
อืม โอเค มาช็อปที่นี่สะดวกกว่า
<laughs>
หรือว่าไปที่ตลาดกินสบายใจช็อปอยู่ที่สุนี
ค่ะ ค่ะตัวนั้นก็เอาแต่
โอเคค่ะ
ฟักทองไปส่งจ้ะ
ค่ะ ฟักทองก็มีลูกใหญ่ๆเนาะ แฟงก็มีเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ แม่มีอะไรมาขายบ้าง
ค่ะ
อุ้ยมีอาหารแปรรูปมาด้วย
<laughs> จ้า
อุ้ยแกงขี้เหล็กน่ากินมาก
แกงขี้เหล็กใส่หนังค่ะ
แกงขี้เหล็กใส่หนัง
ค่ะ
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยา
น้ำอะไร น้ำยาปลาร้า น้ำยาป่า
ค่ะ ตัวนี้ก็ น้ำกะทิ
น้ำกะทิ อันนี้อะไรคะแม่
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้อู้เป็นตะแซ่บเนาะ
หน่อไม้ดอง
หมกยังคะแม่
หมกปลา
หมกปลา
ปลาน้อยค่ะ
ร้านเราเป็นแบบว่าเป็นแบบอาหารแปรรูปมาเนาะ
จ้า
ค่ะ อันนี้ล่ะคะแม่
มะม่วง
อุ้ย เป็นตะแซ่บค่ะ อันนี้
มะม่วงสามฤดูค่ะ
3 ฤดูดองมาแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้ดองค่ะสด
ไม่ได้ดองอันนี้เป็นสด มะม่วงสดนะคะมะม่วงสดนะคะ
จ้า มะม่วงสด
อยู่ในนี้นะคะ ซื้อได้ราคาถุงละยังไงบ้างคะ ราคา
ถุงละ20 บาทจ้า
ถูกมากเลยนะคะ ใครอยากแซ่บๆ มีน้ำอ้อยด้วยเนี่ย
จ้า20 บาทนะคะ
น้ำตาลอ้อยนะคะ
อันนี้ก็ส้มปะตองค่ะ
ส้มปะตอง ที่สวนของเราปลูกผักอะไรเป็นพิเศษคะแม่
ปลูกไอพิเศษ ก็มี
แม่เอาไม้ขึ้นมาใกล้ๆให้หนูหน่อย
ก็มีกล้วยค่ะมีกล้วย
กล้วย ค่ะ เป็นกล้วย
มีกล้วยมีหน่อไม้ค่ะ
มีกล้วย มีหน่อไม้ ชื่อว่าสวน
จ้า สวนไผ่ค่ะ
ผสมผสาน คำว่าสวนไผ่นี่ไผ่ด้วยแม่แม่
จ้า มีค่ะปลูกไว้100 กอแต่ว่ามันยังเหลืออยู่
เราเอาผลิตภัณฑ์จากไผ่มาทำ
ราว 50 มาทำหน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดอง แสดงว่าบ้านเราก็ต้องขายหน่อไม้ดองด้วย
จ้า จ้า
โอ้ ทำหน่อไม้ดองขาย
เอาซุปหน่อไม้มาด้วย
อ๋อ ซุปหน่อไม้มาด้วย
บางทีก็ต้มเป็นถุงไว้นะคะ
ค่ะ ต้มมาขายเนาะแม่เนาะ
จ้าเอามาขายประจำค่ะก็ติดต่อไปที่สวนไผ่นาโพค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจติดต่อแม่ได้ยังไงคะ บ้าน
บ้านนาโพ
ค่ะ ตำบลนาโพเนาะ
ตำบลนาโพจ้า
ค่ะ ติดต่อเบอร์โทรอะไรคะแม่
ค่ะ 0 083
ค่ะ
970
ค่ะ
7546 จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะดูในรูปนะคะคุณแม่ถือ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตะกร้าผักผลไม้สดๆเต็มเลย นี่มีตะกร้าสวยๆ คุณแม่งานฝีมือด้วย เป็นกลุ่มแม่บ้านเขาด้วยนะคะใครอยากจะช็อปก็แวะมาช็อปได้เลย มาอีกหนึ่งร้านค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คนสวยมีผักอะไรขายยังไงบ้าง
ผักพื้นบ้านจ้า
ค่ะ เป็นสวนหลังบ้านแม่สมใจ สวนหลังบ้านแม่สมใจทำไมมีผักเยอะจังเลย
ค่ะ
มีมะพร้าวด้วย
ค่ะ
มีพริกสดๆนะ
พริกสด
อันนี้พริกหยังคะ
พริกหยวก
หยวก พริกหยวก มีพริกหยวก
รวมกับพริกสดจ้ะ
มีชาอม
ใช่
สดๆนะคะ แล้วก็จะมีใบอะไรคะนี่
ค่ะ กระท่อมจ้ะ
ใบกระท่อมก็มีนะ ผักบุ้ง เอาไปผัด
ค่ะ
อันนี้คือ
ใบกะเพราค่ะ
ใบกะเพรา อันนี้
ผักกะแยงค่ะ
กระแยงบ้านเรา หอมๆ เอาไปต้มใส่ปลาอุ๊ย
จ้า
อันนี้น่ากิน เอาไปลวก
ยอดฟักทองจ้ะ
ใบฟักทองใบชะมวง
ใบชะมวง
เอาไปทำอะไรได้คะแม่ใบชะมวง
แกงส้มปลาช่อน แล้วก
อ๋อ แกงส้มป็ลาช่อน แล้วก็นี่ผัก
ใส่ต้มหมู
เอาไปลวก ผั
ใบ
กอะไรนะ
อีลำค่ะ
ใบอีหล่ำบ้านเรา
จ้า
อุ้ยมีแต่ผักสดๆทั้งนั้นเลย
เนี่ย ชมพู่
ค่ะ มีชมพู่ถุงยังไงบ้างคะ
อินทรีย์ค่ะ ถุงละ 20 บาท 10 บาทจ้า
อุ้ยถุงใหญ่มากเลย มีทั้งผัก
ถาดละ10 บาทเองค่ะ
อุ้ยมะเขือเทศก็10 บาทเหรอคะ
จ้า
อุ้ย
มะพร้าวก็10 บาทจ้า
เอามะพร้าว หนูจองมะพร้าวค่ะ
จ้า
จองแล้ว <laughs> มะเขือเทศก็น่าจองมากเลยนี่เอาไปตำส้มตำแซ่บๆนะคะ
ค่ะ 10บาท จ้าเก็บสดๆจ้า
โอ้
กล้วยก็15
เอานี่
บาทจ้ากล้วยสวนหลังบ้านจ้า
อ๋อกล้วยก็มีนะคะ
จ้า
โอ้ น่าสนมากๆเลย
มันแห้งแล้ง
ถ้าไปที่สวนหลังบ้านแม่จะเจอผักแบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะแม่
ผักส่วนมากจะเป็นพวกนี้ค่ะ ผักนี่มันตามฤดูกาลค่ะไม่ได้
นี่ผักตามฤดูกาลก็มีเนาะ
จ้า จ้า
แม่ฝากร้านของเราหน่อยค่ะ อุ้ยหน้าร้านนี่ของแม่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มา ดูหน้าร้านมีฟักทอง
ค่ะ
บักอือบ้านเราค่ะทุกคน
ค่ะ
อันนี้อย่างเนาะนี่
ไอสวนยางก็กรีดยางค่ะ
อ๋อ กรีดยางนะคะ อันนี้น้ำอะไรคะแม่
ขี้ยางค่ะ น้ำหมัก EM ค่ะ
น้ำหมัก EM ก็ขาย
เอาไว้รด
มีน้ำหมัก EM ขายด้วย
สวนผักค่ะ
มีบักมี่ด้วยนะคะ
ค่ะหมากปาล์มค่ะหมากปาล์มน้ำมัน
อ้าว อันนี้อะไรคะ
ไอ
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
บักมี่ค่ะ
เอาบักมี่ใช่ใช่ใช่
ขนุน
บักขนุนบ้านเรา
ค่ะ
อันนี้หมากปาล์ม
หมากปาล์มใช้ทำเชื้อเพลิงค่ะ
อ๋อ เอาไปทำเชื้อเพลิงมีปุ๋ยด้วย
ปลูกปาล์มค่ะปลูกปาล์ม
อัน
ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน
นั้นอะไรคะ
ขมิ้นเหลืองว่านชักมดลูกแล้วก็ขมิ้นขึ้นค่ะ
ขมิ้นเหลือง โอ้ มีหลายอย่างสมุนไพรด้วย
ค่ะสมุนไพรหลังบ้านจ้ะ
ขนุนลูกนี้ขายยังไงคะแม่
150 บาทเองจ้า
โอ้ยลูกใหญ่มาก เอาไปแบ่งขายนี่
กลิ่นน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ เอาไปแบ่งขายนี่จะได้เยอะเลย
รสน้ำผึ้ง
ลูกมันใหญ่มาก150
ได้ค่ะ
บาทแม่ขายทั้งลูก โอ้โหใหญ่มาก
ถ้าจะเอาก็จะลดให้130เองจ้ะ
แน่ ถ้าจะเอาก็ลดให้แม่ลดให้130กินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
แม่ฝากร้านของเราหน่อย บ้านสวนหลังบ้านชวนมาที่ตลาดเขียวที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ชวนเลยค่ะ
แม่สมใจขอฝากค่ะมาชิมมาช็อปได้นะคะตลาดอินทรีย์
ค่ะ
สีเขียวที่ตลาดอำเภอพิบูลล่าสารหลักเมืองค่ะวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะมาเจอกันได้นะคะมาเจอกันที่นี่นะคะ
มาเจอได้ ค่ะมาเจอแม่สมใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่สมใจค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อขายอะไรคะวันนี้
ขาย ข้าวหมากนะ
มีข้าวหมากมีสบู่
ครับผม สบู่
อมรจิตนะ
ครับผม
เป็นสบู่สมุนไพร นะ มีสบู่สมุนไพร
ครับผม
มีพริกป่น มีข้าวคั่ว
ครับผม
มีมะขามเปียก
ขามเปียก
แล้วก็มี
ครับ ต้นตะวันอ่อนครับ
นี่ต้นตะวัน ดอกทานตะวันอ่อน
ดอกตะวันอ่อน
แล้วก็มีมะพร้าวนะคะ
ครับผม
สวนอมรจิตอยู่ไหนคะพ่อ
อยู่ตำบลไทรมูลครับผม
ปลูกอะไรเยอะสุดคะ
ปลูก ส่วนมากก็ปลูกนี่แหละครับ แบบ กล้วย มะละกอ มะขามก็มีครับผม
ค่ะ มีกล้วยมะละกอมะขามเนาะทำเกษตรอินทรีย์มานานหรือยังคะพ่อ
ครับผม ครับผม ก็ประมาณเท่าไรล่ะ ลืมไปแล้ว
กี่ปีแล้ว <laughs> หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ 2-3 ปีแล้วครับ
ทำกินเองด้วยไหมคะ
ครับ ครับผม
ฝากร้านเราหน่อยค่ะพ่อ
ครับ ร้านอมรจิต ร้านอมรจิต ก็ ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลครับผม
ค่ะ มาเจอพ่อได้เนาะอยู่ตลาดเขียวเนาะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มีอะไรแซ่บๆมาขายบ้างวันนี้
อันนี้
ดูซุปหน่อไม้แม่เป็นตาแซ่บแฮง
จะเป็นปลาทูหอมปลาทูหอมค่ะ
อุ้ยปลาทูหอมก็น่ากิน
ค่ะ แล้วก็
ปลาทูหอมทำเองมีเครื่องให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นก้อยหมูใส่มะม่วงค่ะ
มีเครื่องให้ด้วย มีก้อยหมู มีหมกอุ้ยหมกห่อใหญ่มาก
หมกปลา หมกหน่อไม้ใส่ปลาค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่ปลาเป็นตาแซ่บค่ะ
อันนี้ซุปหน่อไม้ค่ะ
<laughs> ซุปหน่อไม้ อุ้ยสีสัน อยากจะให้ทุกคนได้กลิ่น แล้วก็สีสัน
ค่ะ
นี่หมกอะไรคะ
อันนี้หมกไก่ค่ะ
หมกไก่ มีแหนม
แหนมค่ะ
มีแหนม แล้วก็มีไข่อะไรคะ
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดลูกใหญ่ๆเลย ถุงเท่าไหร่คะ ไข่เป็ดถุงนี้
นุ่ม80
โอ้ได้หลายลูกมากเลยอ่ะ ดูมีแต่ลูกใหญ่ๆนะ ไข่เป็ดลูกใหญ่ๆ แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากร้านสวนริมทองของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ จึงมาอุดหนุนนะคะ ที่ตลาดเกษตรสีเขียวค่ะ ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
ขายที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเนาะ
ค่ะ ถึงเที่ยงค่ะ
มาอุดหนุนกันได้ถึงเที่ยงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แซ่บๆนะคะ มาอีกร้านสุดท้ายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์มีตะกร้าใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวนอะไรคะ
สวนมนทิตาค่ะ
สวนมนทิตาอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่นาโพบ้านนาโพตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ที่สวนของเราปลูกอะไรเป็นพิเศษคะแม่
ก็มีทุกอย่างค่ะ แบบมี ผักผลไม้ตามฤดูกาล
ค่ะ ผักผลไม้ตามฤดูกาล
บักไฟบักแง้วยังมีเลยค่ะนี่บักแง้วบ้านๆค่ะมีกล้วยมีข่าค่ะ
มีทุกอย่างเลยใช่ไหมแม่ โอ้ วันหลังต้องขอไปเยี่ยมชมสวนสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าอินทรีย์ของดีเมืองพิบูลแล้ว
ค่ะ จากข่าเฮาก็เอามาแปรรูปต่อยอดได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นแจ่วบอง
อันนี้เป็นแจ่วบองค่ะเฮ็ดเอง
โอ้ สูตรเด็ดของแท้แจ่วบองจ้ำแบบกับข้าวเหนียวแบบแซ่บเลยใช่ไหมคะแม่
ถ้าว่างๆก็สานตะกร้าค่ะ ตะกร้าก็สานเองทุกใบทุกใบเลย
ถ้าว่างแม่ก็จะสานตะกร้า นี่ราคา
จ้ะ
199 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ
โชว์ข้างหน้า มีดอกไม้
ค่ะ มีหน้าร้านด้วยมีหน้าร้านด้วยคุณแม่ก็จะห้อยตะกร้าโชว์หน้าร้านนะคะ
<laughs> โชว์ข้างหน้า
แม่ฝากร้านเราหน่อยค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงมาช็อปได้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะอยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเราเองค่ะ
ค่ะ อ่า
เจอกันวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ
ช่วงเช้าเลยถึงเที่ยงวันจันทร์กับวันศุกร์ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดเขียวที่พิบูลนะคะที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชหน้าศาลหลักเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะถ้าใครผ่านมาที่พิบูลอยากจะได้สินค้าเกษตรปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะผักผลไม้นะคะแล้วก็อาหารแปรรูปแวะมาทักทายพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะทุกวัน
ค่ะ
ศุกร์และก็วันจันทร์นะคะตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงนะคะฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมแวะมาช็อปมาชมแล้วก็มาชิมกันด้วยค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ